ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ
ครับ หลังจากสอนมาแล้วก็มาเลือกได้บาดนี้ เบิ่งที่ไหนครับโอ้เบิ่งเบิ่งกุ้งฝอย อันนี้กุ้งเพิ่นเลี้ยงไว้ในหนองเลยครับนี่ใช้เบิ่ง อันนี้พุ่นน่ะเต็มเลย นี่ กุ้งไปไปเบิ่งอัน เจรัตดาเพิ่น สิไปถ่ายยูทูบเบอร์ดาก่อน นี่ครับ เพิ่นเอาปลาเข็งออก เพิ่นสิเอาปลาเข็งออก แต่ว่า จะเลี้ยงกุ้งต่อครับ กุ้งฝอย นี่ เจ้าเขาเจ้าเขา โอ้ยคนขยันครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีผัว <laughs> เจ๊ดาปะนะผือ คนขยันแต่ว่าบ่มีผัว <laughs> รับสมัคร <laughs> อืม อืม <laughs> สอนเอากุ้งฝอยครับพี่น้อง กุ้งฝอยแหน่ปลาเข็งแหน่เพราะมันเป็นบ่อปลาเข็งเก่าพอเอาขึ้นขายได้ สักระยะหนึ่งแล้ว ก็เลยสิเอาปลาเข็งขึ้น ครับ ครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เพิ่นสอนกับ ลูกชายเพิ่นนี่ก็คือ บ่ทันได้สูบน้ำเนาะครับ อันนี้สูบน้ำออก ว่ามันน้ำ บ่เลิกมันบ่แม่นมันเลิกอยู่พี่น้อง เราก็ขุดได้ปีกว่า ขุดหนอง โอ้ มีแต่ตม โอ้ปลาเข็งติดอยู่ เอาหวิงมาแข่งเอาสิบ่ได้อยู่บ่ นาดา กุ้ง อืม โอ้ <coughs> เบิ่งเบิ่งถ้าเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นมาครับ เสียงเครื่องสูบน้ำนะครับ พู้น อืม อืม เออ ทั้งปลาทั้งกุ้ง น่ะ เออ ปลาเข็ง ปลาเข็ง
เอาสิเบียร์น้ำฟังเนี่ยบาด
เออ ไปไปเบิ่งครับ <coughs> เอา เอาหวิงมาแข้ง
เอา ไปใส่ละ
พุ่นแล้วเทใส่กะละมัง
ต้องเก็บอันนั้นออกซะก่อน
หืม
เออ จะเอาปลาออกซะก่อน เออ
จังจังไปลงนะเฮาเนาะจังไปกินข้าวปลาเนาะ หม่องเก่าเฮา
อืม
นี่อะไรนี่
บ่ทันได้ลงเด้อเดี๋ยว
อืม
ส่วนพวกผู้ก้นผู้ทอไป กินข้าวปลาเฮา
น่าจะธรรมดาบรรยากาศ
ใส่ละสนมา
แต่ว่ากับกับบ่เลิกหลายดอกลงได้หาปลาบ่เลิก
ครับพี่น้องครับ เอา
แมลงวันมันเยอะ หนูจะขึ้นข้างบน
อะไรคะ
แมลงวันมันเยอะ เอาเอาหายทั้งหมดท่าน
เออ มันก็จับซอย
ตั้งไหน
นั่นดิ
อันนี้ เออ ถ้ายูทูบเบอร์ด่าเพิ่น
ยูทูบเบอร์
อืม ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งผู้อยู่กรุงเทพ
ยูทูบเบอร์ โอ้ขั้วนี่ว่าเอาไปเข็ง
นี่ เบิ่งได้บ่จะสอน <laughs> รอบสองรอบสามนะครับนี่
เราไปเฮ็ดหยังขั้วปลาเข็ง
เราไปลงกับซักแล้วค่ะ
เออปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่
ไปเลี้ยงต่อบ่
มันจะมาเข็งเขาบอก
ๆฮะ
ก็ยังมีปลาเข็งอยู่
โอเคครับ
ยังย่างหลายอยู่เด้
มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิ
บ่เขาอ่ะแยงบ่
เลือก วิถีวิถีชาวบ้านนั่นแหล้ว
เอาลงไปเดี๋ยวพ่อเช้าเรารู้เราบอก
เกินเลยเนาะ
ใส่แม่ฝนเอามาเบิ่งกันนะ
เก็บไปใส่ใส่เนี่ยอันนี้
ยกมาดูสิ
แม่มัน
นี่แหละครับ โอ
แม่พันมัน
้พูน
เออจะเลือกเอาปลาเข็ง
โอ้ต้นซอน
ถังก็เบิด
โอเคครับ
ถังใส่
เอาส่ำนี้นะครับ
เจ้าก็เทลงหันติล่ะ